ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคอหวยทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีเลขเด็ดเลขดังมาฝาก ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เปิดใจสาววัย 34 ปี รับหน้าที่หมอตำแยจำเป็นทำคลอดให้น้องสะใภ้กลางสี่แยก จนปลอดภัยทั้งแม่และลูก ทางด้านคอหวยไม่พลาดส่องเลขเด็ด เลขทะเบียนรถ 1361 1361 เลข 3 ตัว 361 361 ส่วนเลข 2 ตัวนั้น 1331 6116 นี่เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะครับผม ถ้าใครชอบก็สามารถนำไปเสี่ยงโชค ซื้อลอตเตอรี่ได้นะครับผม